พระยาประชากิจกรจักรนามเดิมแช่มบุนนาคเริ่มรับราชการในหน้าที่มหาดเล็กในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาได้ศึกษากฎหมายในสำนักพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงพิชิตปรีชากร ได้เข้ารับราชการในศาลแพ่งกลางกรมมหาดไทย มีบรรดาศักดิ์เป็นขุนประชาคดีกิจ เลื่อนขึ้นเป็นพระประชาคดีกิจ และพระยาประชากิจกรจักร มีผลงานเขียนเช่น โคลงภาพรามเกียรติ์ห้องที่ 87 ที่รู้จักกันในหมู่นักประวัติศาสตร์คือ พงศาวดารโยนก ซึ่งเดิมเรียบเรียงไว้เป็นพงศาวดารหริภุญชัย และเรื่องประวัติศาสนา โดยเพียรพยายามแสวงหาตำนานต้นฉบับอักษรไทยเหนือมารวมไว้ด้วยกัน เช่น ตำนานเมืองสุวรรณโคมคำ แล้วสอบค้นเทียบเคียงกับพงศาวดารและหนังสือต่างๆ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา